สวัสดีค่ะ พบกับน้ำนะคะ คลิปนี้น้ำมีรถกระบะ4ประตูยกสูงมาแนะนำให้กับพี่ๆกันนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 3,000 นะคะ เป็นปี 2009 นะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ พี่ๆท่านใดที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้นะคะ เป็นตัวไฟข้าวหลามตัดโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านในนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่าเครื่อง 3,000 นะคะ ก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์ที่ฝากระโปรงด้วยนะคะ หรือว่าจมูกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวป้ายทะเบียน เดี๋ยวเรากำลังดำเนินการโอนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ สีเป็นสีเดิมบางโรงงานเลย สีนี้ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ของเขาจะเป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะคะ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินเลยนะคะ เป็นตัวขอบ 16 นะคะ แล้วก็จับคู่กับตัวดอกยางเต็มๆ ใช้งานแบบยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ รายละเอียดดีมากนะคะ แชสซีดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆเม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ ด้านข้างนะคะ มีลายคิ้วนะคะ ลายเส้นที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้เป็นของแท้ติดมากับตัวรถนะคะคำว่า Hi-lander นั่นเอง แล้วก็กระจกข้างสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ มีไฟเลี้ยวในตัว ติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนะคะสำหรับภายในของ D-Max คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัวขอบประตูก็จะมีสครับเพจกันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ปกติทุกบานนะคะนี่ สภาพภายในเลี่ยมมากนะคะ แล้วก็สมบูรณ์เลยนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้พี่ๆท่านใดที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจะพาไปดูแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะ ว่ารายละเอียดรถคันนี้เดิมอย่างที่น้ำบอกไหมนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ สภาพคอนโซลจะเป็นสีดำพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สภาพยังกิฟอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่190,000 กว่าโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 198,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตัวจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้สัมผัสได้นะคะ ตัวเกียร์เป็นธรรมดาแบบ 5 จังหวะนะคะ ตัวนี้ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ อย่างที่น้ำบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะคะ ออกไปนี่คือพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ ให้พี่ๆดูสภาพเบาะผ้าคือแบบสภาพยังสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งาน แล้วก็เพดานก็สวยนะคะ เดี๋ยวน้ำพาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการดูรถมือสองคือสันกระดูกงูสันกระดูกงูนั่นเองนะคะนี่แกะให้ดูเลยนะคะ แกะยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่เคยแกะนะคะอันนี้คือแบบให้ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ สันกระดูกงูเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดพวกนี้นะคะ การันตีได้ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนเลยนะคะ ถ้ามีการพลิกคว่ำตัดต่อมานะคะ สันกระดูกงูอันนี้นะคะ ไม่สภาพเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวประตูนะคะน็อตไม่ขยับปั๊มนะคะ ดูเลยชัดเจนนะคะ ปั๊มนี่ปั๊มโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คคมชัดกลมนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีการไขไม่มีการถอดนะคะ อย่างที่น้ำบอกเลยว่าการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อมาแน่นอนนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ก็สภาพเลี่ยมกิฟเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าทั้งคันเลย เป็นเบาะเดิมโรงงานนะคะ ภายในจะเป็นสีดำ สภาพสวยเลยคันนี้นะคะเป็นปี 2009 นะคะ ราคานะคะ ลืมแจ้งไปราคาอยู่ที่ 378,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามน้ำกันได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ซอกนะคะ ซอกเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่อยู่ครบหมดนะคะ แชสซีดำสนิทนะคะ ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง สภาพดีเลย แล้วก็สีนี้อย่างที่บอกว่าดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีบางเดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็กิฟเช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูรายละเอียดความเดิมด้านท้ายนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ซอกเดิม ตะเข็บเดิมอยู่ครบทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่ให้ดูแบบชัดเจนเลยนะคะ ด้านล่างมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ แน่นหนึบนะคะ ตัวนี้ นี่เลย สภาพดีเลยนะคะ สีเต็มๆบางเดิมโรงงานนะคะ สีสันเต็มสวยงามนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดนะคะ แชสซีอีกด้านหนึ่งก็ดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ สภาพดีนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกด้านหนึ่งนะคะ ประตูว่ามีไขมาไหมนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลย เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ ปั๊มโรงงานคมชัด น็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คนี่คือแบบชัดเจนเลยนะคะ นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ ให้ดูแบบทั้งสองด้านเลยนะคะ พี่ๆจะได้มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถคันนี้กับน้ำไปนะคะ ได้รถเดิมแน่นอนนะคะ มาร์คสีอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะคันนี้ ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะคะ ติดต่อน้ำมาได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้ำพาไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง iTech VGS Turbo นะคะ เครื่อง 3,000 ดีเซลเดิมโรงงานนะคะ นี่ สภาพแบบภายในห้องเครื่องยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ให้พี่ๆดูเลยว่าน็อตนะคะ ไม่มีการไข ไม่มีการขยับหรือถอดนะคะ นี่มาร์คสีนะคะ ยังมีให้เห็นแบบจางๆด้วยนะคะ ด้านล่างคานด้านล่างนะคะ ไม่มีคดงอ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูสภาพนะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมไปมีการเปลี่ยนหม้อน้ำมานะคะ แต่เป็นของเดนโซ่นะคะ ตัวนี้ นี่สภาพแบบก็คือแบบได้สภาพใหม่เลย แต่ต้องบอกก่อนนะ การเปลี่ยนหม้อน้ำไม่ได้หมายความว่ารถมีการชนมานะคะ เพราะว่าอายุการใช้งานของรถแต่ละคันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าอาจมีการรั่วการซึมก็ต้องมีการเปลี่ยนนะคะ เพื่อ ยืดอายุการใช้งานออกไปนะคะ แต่สภาพตัวรถเดี๋ยวน้ำพาดูเลยนี่ คานหน้านะคะ เม็ดอาร์คคมชัดนะคะ ถ้าเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วบอกว่าท่านใดบอกว่าอุ๊ยเปลี่ยนหม้อน้ำมาแสดงว่ารถชน พี่ๆดูเลยน็อตไม่มีขยับนะคะ มันจะชนแค่หม้อน้ำได้ยังไงนะคะ ถ้ามีการชนมานะคะ อันนี้ให้ดูเลยว่าเปลี่ยนหม้อน้ำเนื่องจากการรั่วซึมแค่นั้นเองนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมตัวรถนะคะ ไม่มีการขยับไม่มีการถอดนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่มีการไขไม่มีการถอดเลย ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ นี่ให้ดูกันแบบคมชัดนะคะ ดูกันแบบช้าๆชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ การันตีอย่างที่บอกว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูสภาพนะคะ สภาพเดิมๆโรงงานจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ นี่ เหมือนกันทั้งสองด้านไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ เม็ดอาร์คคมชัด แก้มด้านในนะคะ สติกเกอร์มาร์คสียังเห็นเลยนะคะ ตัวนี้ชัดเจนนะคะ ดูเม็ดอาร์คด้านในนะคะ กลมคมชัดนะคะ ตัวนี้มี ABS ด้วยนะคะ แก้มทั้งสองฝั่งไม่มีการไขไม่มีการถอดนะคะ เม็ดอาร์คคมชัดน็อตไม่ขยับ นี่คานด้านหน้านะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานหัวหมุดสีดำนะคะ ดูพี่ๆยังมีมาร์คสีให้เห็นด้วยนะคะ ตัวนี้ สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ น้ำมันไม่พ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีไอหรือควันใดๆนะคะ ตัวนี้เครื่องไม่หลวมสตาร์ทติดง่ายนะคะ อันนี้น้ำต้องขออภัยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงนะคะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่สภาพคือแบบสมบูรณ์เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชมคลิปแล้วที่กำลังหาคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ